สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทดสอบพี่มดนะคะเรามีมะพร้าวอยู่สองลูก ดูว่าพี่มดเขาจะกินมะพร้าวแบบไหน ครับก่อนเลย ครับก่อน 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 ครับด้วยสวยสวย สวยก่อนอ่า พี่น้ำไม่ต้องแคะ โอ้ โอ้มีคออีก
อ้าว
ไม่ยอมกินอ๋อกัดก่อน อ๋อไม่กินไม่กิน
กินแค่น้ำหรือเปล่า
ฮะ เหรอ พักก่อน พักก่อน เออ แม่ กินดีๆจะไม่กินนี่ สวยก่อน เออ บุ๊บนี่
เสร็จแล้วระเบิดกำลังจะมา
อ๋อกินแบบไหนพี่มดมะพร้าว อ๋อไม่กิน โอ้ยไม่ยอมกินโอ้ย โอ้ย ไม่กินนะคะ ปรากฏว่าพี่มดบอกว่าไม่เอาไม่เอาแม่มะพร้าว ผมหันไปกินหญ้าดีกว่า ไม่กินแล้วนั่น ฮะ บททดสอบ พี่มดไม่ยอมกินมะพร้าว เอาไปกัดเข้าปากแต่ว่าไม่ยอมกิน ตอนนี้หันกลับไปกินหญ้าเหมือนเดิม มะพร้าวของเราก็นอนแอ้งแม้ง ไม่กินบ่ลูก หืมทำไมไม่กินหนอ อร่อยนะ ไม่ยอม ไม่ไม่ต้องใช้งางัดงาไม่ต้องใช้งาไม่ต้องใช้เท้า พี่มดจับได้โยนใส่ปากเลยดังปุ๊ นึกว่าเขาจะกินเป็นลูกๆที่ไหนได้คายออกมา ไม่ยอมกินมะพร้าว เออเป็นอย่างนั้นไป ก็บรรยากาศยามเย็นๆนะคะมาทดสอบพี่มด เอามะพร้าวมาให้พี่มดกินดู ปรากฏว่าพี่มดไม่กิน กัดเข้าปากค่ะแต่ไม่ยอมกินมะพร้าวของเราก็นอนแอ้งแม้ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะในช่วงเย็นๆมาโยนหญ้าให้กับพี่มดนะคะในช่วงเย็น ก่อนนอนนะคะ มอสครับ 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 เฮ้ยทำเฉยทำเฉย ทำเฉยทำเฉย ไปไหนล่ะนั่น พี่มดของเราในช่วงเย็นๆ อ่ะเอาหันมาอีกแล้วหันมาแล้ว หันมาแล้วยังสงสัยมะพร้าว โอ้ย มะพร้าวนั่นน่ะพี่มด กินเร็ว กินเร็ว กินมะพร้าวก่อนลูกเร็ว มะพร้าวอ่อน ยังไม่มีเนื้อค่ะมะพร้าว จะกินหรือจะโยนแม่เนาะนั่น โอ้ โอ้ยไม่กิน นั่น พูดถึงก็ทักทายเลยนะพี่มดอันนั้นเป็นมะพร้าวเด้อโยนมาหัวแตกเด้อนั่น เอาละเอาละเอาละเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว เริ่มแล้วจะเอางาแทงก็ไม่แทง อ่ะ อ่ะ เอากินให้ได้ลูกกินให้ได้ อ่ะกินให้ได้เร็ว กินให้ได้ก่อน อ๋อปอกเปลือก อ๋อปอกเปลือก กินเข้าไปแล้ว ไหนไหนมันเป็นยังไงโอ้ย คายออกมาโยนแม่อีกเนาะ อืม ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ อย่าโยนนะพี่มดหัวแตกนะพี่มดโอ้ย โอ้ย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  บอกว่าอย่าโยนอย่าโยนหัวแตกนะพี่มดหัวแตกนะ อืมให้กินไม่ได้โยนแน่ อู้ <laughs> ลีลา เข้าปาก อ่ะเข้าปากแล้วเข้าปากแล้วสักพักคายมาโยนแม่ <laughs> โอ้ย เปียงไปแล้ว <laughs> ลีลาพี่มด ไม่ยอมกิน <laughs> มีการหลอกล่อเอามะพร้าวเข้าปาก เราไม่ควานเผลอโยนปั๊บเลย ไม่ยอมกินมะพร้าว ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับพลายมอสด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจ ให้กับเราด้วยนะคะฝากติดตามช่องเล็กๆนะคะ ให้กับพี่มอสสุดหล่อของเราด้วยนะคะ ก็พบกับพี่มอสใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ